แมวไม่อยากถ่ายรูป แม่ไม่ได้ถ่ายหรอกแม่จับดูโทรศัพท์เฉยๆ โทรศัพท์มันสวยไหม ไม่ถ่ายหรอกถ่ายทำไมแมวเสียเวลา แค่ดูโทรศัพท์เฉยๆว่ามันสวยเปล่า แม่ไม่ได้ถ่ายเปาเลยแม่จับโทรศัพท์เฉยๆ จะถ่ายทำไม จะถ่ายทำไมน่ารักก็ไม่น่ารัก จับโทรศัพท์เฉยๆเนี่ยดูว่าโทรศัพท์มันสวยป่ะ โอ้ดูคนนี้สิเขาสวยมากเลยอ่ะ แม่ก็แค่ดูโทรศัพท์ไม่ได้ถ่ายเปาหรอก ไม่ถ่ายไงแม่บอกว่าไม่ถ่าย ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลย ขี้เหร่ขนาดนี้ใครจะไปถ่าย หน้าตาขี้เหร่ปะเนี้ยไม่ถ่ายหรอก ถ่ายให้มันเปลืองทำไม โอ้ ขี้เหร่ก็ขี้เหร่ใครจะไปถ่าย เนาะ แค่ดูโทรศัพท์